มาทานหมูอบแท่งกันนะทุกคนจ๋า นี่เลย ลักษณะก็จะเป็นแท่งยาวๆแบบนี้ อืม กรอบอร่อยฟินมากเลยทุกคน ทานเป็นกับแกล้มก็ได้ เป็นขนมขบเคี้ยวก็ได้ เหมือนเราทานเนื้อหมูจริงๆอ่ะทุกคน ฟิน เดี๋ยวจะตองคือสิมีแห้งเนาะ อืม อร่อยมากเลย อันนี้เป็นครั้งที่สองนะทุกคนที่เคยทาน ติดใจมาก เป็นเนื้อหมูหมูแท้ๆทุกคนเขาไปอบเป็นแท่งนะคะ อร่อยมาก แซ่บหลาย อืม ฟินมากเวอร์ไปละ บ๊ายบาย